สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนจ้ามื้อนี้พี่ตุ๊กกี้สิพามาตำบักหุ่งตำมาม่าจ้าพี่น้องตำมาม่าเนาะกระเทียม วันนี้ใช้พริกแห้งนะคะ วันนี้ใช้พริกแห้งนะคะทุกคน ลงไปเลยจ้าเอาเผ็ดๆเลย เผ็ดๆแซ่บๆเลยไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยจ้าตำส้มตำต้องเผ็ดๆพี่น้องจังแซ่บเนาะพี่น้องว่าบ่ต้องเผ็ดๆค่ะมัวมะนาวให้หน่อยในตู้เย็นหมูใส่ลงไปเลยจ้ามักใส่ผักกระเทศหลายๆจังแซ่บหมดแล้วเอามามาแรกที่ได้ไปซื้อตลาดไหมมันอ่ะมาม่าอยู่นี่ที่ตำไทยมาม่าอันนี้น้ำตาลนะคะ เพราะว่าบ้านนี้จะกินเปรี้ยวหวานหน่อยค่ะใส่มะเขือลงไปด้วย ครับใส่มะเขือลงไปด้วยมันค่อยอร่อย อืม นี่เลยจ้ะ แบบบ้านๆเขาเลยเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อครัวครัวอาคารพาณิชย์เป็นจังซี่ล่ะบ่บ้านหลังไม่ใหญ่ค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆเลยจ้ะ ใส่ผงชูรส ขวด ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขาม อืม ขอมะนาวหน่อยค่ะ อยู่ในตู้เย็นล่างสุดเลย อืมแซ่บ ไม่เปรี้ยวหวานเลยทุกคนต้องใส่น้ำตาลอีกเห็นไหม นี่เลยจ้ะ ขูดมะละกอใส่นิดนึง ขูดมะละกอใส่ด้วยเอาสดๆเลยได้พี่น้อง เห็นเห็นเตาป่ะจ้ะกำลังต้มหน่อไม้ กำลังดังไฟต้มหน่อไม้ นี่เลยจ้ะ เหลืออีกมะละกอ ถ้าตำซั่วสีสิบ่ใครใส่บักหุ่งหลายจ้ะ อืม ชิมมันก่อนพี่น้อง น้ำตาล ใส่ผงนัวอีกจังหน่อย โอ้ยแซ่บขนาด พริกพริก แล้วก็เอามาม่าลงคน ได้ยังคะมะนาว
มะนาวไม่มีจ้ะ
อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ
ไอ้ปวดเอ้ยคนมันปวดท้องอยู่ มาจากไหนเส้นมาม่า โอ้ย เอาบักงาไปใส่จมูก
แซ่บๆนี่พี่น้อง ตามการตำบักหุ่ง แซ่บก็ต้องใช้เวลานิดนึง หั่นมะนาวก่อนนะคะ มะนาวใส่ตู้เย็น <coughs> ก็เลยปิดแบบนี้ ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไปเลยจ้ะ ขยะนี้ท่วมหัวเดี๋ยวนะ แค่นี้จ้ะ เอาก็เอาเส้นมาม่าที่ที่เตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะเทลงไปเลยมาม่าที่ลวกไว้จ้ะ คน น่ากิน Signature นะลืมอีกแล้วเห็นไหม ไม่ลืมอย่างก็ลืมอย่าง Signature ของเราก็คือ กระเทียม กระเทียมโทนพี่น้อง ลงไปเลยกระเทียมโทน มักกินจากกระเทียมโทน นี่เลยค่ะ ใส่ได้ไหมเนี่ย คน แต่บ่มีเม็ดกระถิน เสร็จแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วด้วยทุกคนไปไหน เนี่ยเลย ตำซั่วมาม่า เดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ นี่เลยค่ะเห็นมาจ้า ตำซั่วมาม่าจ้ะทุกคน มาเด้อจ้ากินน้ำกันเด้อมามา